จากปรากฏการณ์ผู้สาวขาเลาะอันลือลั่นสั่นสะเทือนวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้จนถึงปรากฏการณ์ใหญ่ล่ำดังสถานปัตตภีจากตลาดอินดี้สู่ตลาดอินเตอร์ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทย กระแสฮอตฮิตติดลมบนขวัญใจมหาชนยืนหนึ่งยืนยาวเก้าปีไม่มีแผ่วพร้อมแล้วที่จะมากระชากหัวใจของคุณ ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับซุปเปอร์สตาร์อินดี้เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ลำไยไหทองคำ
สวัสดีค่ะ จำได้ว่าตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักสนอันน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเงินไหลลงไหลดอก ให้สิคิดว่ามือนี้อาสิได้มาเป็นแฟนกันว่าไปแล้วอากาศตั้งนั้นอากาศตั้งนานมาแล้วได้มีแต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้สนกันไปออกไปนั่งมากระดกคือตอนนี้ได้รอ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งอันน้องอยู่ตลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเฮาเดียงดังมันสิจังไง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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  ตอนหูเดอดิ้งอะดา น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนะไปนะ เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังไออยู่ทั้งน้องอยู่ตลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเฮาเดียงดังมันก็สิจังทัง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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  ตอนหูเดอดิ้งอะดา สวัสดีค่ะ ลำไยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสวัสดีแฟนๆแล้วก็สวัสดีลูกค้าเมริด้านะคะ
ครับผม
เสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้วันนี้มีมีป้ายไฟใหม่ด้วย
โห
ป้ายไฟอันใหม่วันนี้ออกงานวันแรกแก๊งเราขอเสียงหน่อย
อันนี้ แล้วแกงแล้วพี่หมู
ฮะ
อยู่ชั้นสองอ่ะ
ไหนโอ้
นู่น
โอ้ ป้ายไฟเราอยู่ทุกชั้นเหมือนกันนะ เออวันนี้บ้านเรามาเยอะไหมมากี่คนวันนี้ เป็นร้อยเนี่ยบ้านเราอ่ะ
ฮะ ว้าว
พูดไปก่อน
กี่คนอ่ะ
พูดไปก่อน ฮะสามร้อยหมดนี่เลยเหรอ
ฮะ
พูดไปก่อนให้ดูตื่นเต้น
พี่ป้ายสวยว่ะ
โอ้นี่ทางนี้มีนี่ป้ายน้องบอสกับป้ายคุณ เจ อาร์ อยู่ฝั่งนี้โอ้
เออ
บ้านคุณ เจ อาร์ เสียงหน่อยแล้ว
งานต่อไปตามไปไหมเนี่ย
โอ้วันนี้หน้าม้าเราเยอะเหมือนกันนะคะ
เออว่ะ
เออสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ แต่ก่อนมาเดินบ่อยมากเลยนะที่นี่
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ที่นี่คือเซ็นทรัลศาลายา
อ๋อ
อืมแต่ก่อน เรียนอยู่แถวนี้
อ๋อ
เออ
มองหาอะไรเนี่ย
ก็ไม่ต้องพูดเบาก็ได้
ฮะ
ฮะ ไม่ก็
ดูระแวงอ่ะ
คือมันไม่เหมือนเดิมไงก็เลยมองดูเออมันไม่ได้มานานแล้ว
อ๋อ เออ
วันนี้เราจะเน้นกันที่เพลงเร็วนะคะที่รักแดนเซอร์มีไหมคะวันนี้ ไหนแดนเซอร์ลำไย
จะขอ เออกูรู้แล้ว
ไม่ใช่ รู้แล้วหมายถึงว่าคนที่มาดูใครจะเต้นเป็นเพื่อนลำไยโอ้โหแดนเซอร์ลำไยอีบอสยกมือคนแรกเลย
สวัสดีครับเมื่อกี้ครับ ไม่ไม่ไม่
ไหนแดนเซอร์ลำไย
เมื่อกี้ก็มาว่ะ
แดนเซอร์ลำไยคุ้นๆนะคะทางนี้อุ้ยวันนี้ทำไมทีมเรามาเยอะจังเลยอ่ะมันมีอะไรหรือเปล่าวันนี้
เออเพราะมันมีอะไรวันเนี้ย
มาอ๋ออยู่แถวบ้านแล้วก็วันนี้ถือโอกาสมาทำหน้ากันด้วยใช่ไหมคะ
เออพอดีเลย
คุณเอมจะทำด้วยวันนี้คุณเอมอยากทำอะไรวันนี้
อยาก อยากทำทั้งหน้าเลยครับตอนเนี้ย
อ่าถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งอยากจะทำวันนี้อยากจะทำอะไร
ทำใจก่อนละ
โหคิดไม่ทันทำอะไรดีวะ
แต่ว่าลูกค้าบอกว่าตอนนี้ร้องเพลงกันก่อนดีกว่า
อ๋อเออเออลืมไปว่ามาร้องเพลง
อยากฟังเพลงอะไรไหมคะขอเพลงไหม
ขอเพลงไหมครับ ยายลำ
ใหญ่แลบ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 
ยายแล่มเปล่า ยายแล่ม
งั้นเราร้องเลยดีกว่าเนาะ
ยายแล่มมาเหรอ
ไม่ใช่ดิ เอาขาล้ออยู่ไหนเสียงหน่อย มีสีชมพูเปล่า
เออเปลี่ยนสีได้ด้วยว่ะ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ขอสีชมพูปนม่วงนะครับ
<laughs>
โอ้
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้อยู่ กันบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิเอาบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่รู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบานใดขอบคุณค่ะ เพียงแค่เจ้าแนมส่องเมืองให้ยิ้มไปไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแห ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปใหญ่แต่ว่าน้องขอสแตนบายช่วยหน่อยสอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่ละ อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อันนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแค่ใดแต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็น จังมันจังใดดอกไฟปริญญาหัวแต่ว่าเอามาอย่างแข็งหลับตาลงยังคงฝันและเป็นเพียงนา ซ้อมเบิ่งอีเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอง สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอง อยากเป็นผู้สาวอยากเป็นผู้สาว ผู้สาวขาลอง สีสมัยมอย บังคักบังแน่ทลาคิดจึงได้ก็ให้บอกมาบางคิงบางหุ่นบางหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกว่าสิจึงได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้จากไข่แดงแม่นผู้ใดมาแน่อำเภอแม่นผู้ใดมาซอบเบอถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแน่อำเภอแม่นละผู้ใดมาซอบเบอสิหักมันได้ก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มากเลยอ่อนแน่แหละเบิ่งปานได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาแค่ออนแน่แหละเบิ่งบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 แค่ไอแน่มาแค่ออนเอเลเอาเบิ่งบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่ไอแน่มาแค่ออนเอเลเบิ่งบาดในหัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 เอวมาเอวมาโอ้
มีคู่แข่งแล้ว
คนนี้แต่งตัวน่ารักใส่สีชมพู ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่ก็ให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก้ความออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้ไอใส่ก็ให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้ไอใส่เป็นคนแก้ความออกมานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บ กดจุดให้น้องแน่ อุ้ยถ้ารับทิปเสียวมาก
ขอแรงกว่านี้ครับขอแรงกว่านี้ครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย อายเอ้ยอาเจ็บมองได้สมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังไดเอาบ่ฮู้ น้อยจ้า อายเอ้ยอาเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทางทั้ง ทั้งเจ็บทั้งใจ ต้องเฮ็ดแนวใด